นิทานเรื่องผลไม้ทะเล ในท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล แหล่งรวมของสิ่งมีชีวิตนานาชนิด เรามักจะได้เห็นฝูงปลาต่างๆว่ายรวมกันอยู่เป็นกลุ่มเสมอ ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าฝูงปลาเหล่านี้กำลังเล่นไล่จับกันอยู่นี่เอง
แต่งแต้มสีสัน ในท้องทะเลพวกเรา หาให้ตามประสาลูกปลา เพื่อนฝูงพวกพ้องรีบไว้เข้ามา มาพวกเรามาเล่นไล่จับ หนีไว้นี้พวกเรานี้ให้ทัน ฉันจะไปจับแล้วนะ
ว่ายเล่นเวียนวนวนไปวนมา
มาทางนี้ก็ถูกฉันจับ แต่งแต้มสีสัน ในท้องทะเลพวกเรา หาให้ตามประสาลูกปลา เพื่อนฝูงพวกพ้องรีบไว้เข้ามา มาเฮฮาตามประสาปลา <laughs> สมน้ำหน้ามัวแต่ว่ายวนไปวนมา เธอเลยถูกฉันปลาการ์ตูนจับได้เลยเห็นไหม
เธอเล่นขี้โกงนี่ ก็พวกเรากำลังร้องเพลงสนุกสนุกอยู่ ฉันก็เลยเผลอเต้น แหมกำลังสนุกอยู่เลย เธอก็เล่นมาจับฉันซะละ
นี่ ฉันว่าเรามาเปลี่ยนเล่นอย่างอื่นกันบ้างดีกว่า ดีไหมฮะ
เล่นอะไรดีล่ะ
เล่นอะไร
แล้ว
ช่วยกันคิดหน่อย
ไอเรื่องความคิดสร้างสรรค์เนี่ย ขอให้บอก ฉันปลาเก๋ามีไอเดียดีๆ เยอะแยะไปหมดเลย
เหรอ ดีจัง งั้นเธอว่าเรามาเล่นอะไรกันดีล่ะปลาเก๋า
เล่นมาเก็บงา
โห
โธ่พวกเราจะเล่นหมากเก็บกันได้ยังไงเล่า ก็พวกเรามีมือซะที่ไหน ไอเดียเธอไม่ได้เรื่องเลยนะปลาเก๋า ฉันว่าพวกเรามาเล่นรีรีข้าวสารกันเถอะ
ดี
เอาเลย
ก็เพราะกิจกรรมเหล่านี้นี่เอง ที่ทำให้เรามักจะเห็นพวกปลาว่าย รวมกันอยู่เป็นกลุ่ม แต่ยังมีปลาอยู่อีกชนิดหนึ่งที่มักจะว่ายอยู่ตัวเดียวเพียงลำพัง นั่นก็เป็นเพราะรูปร่างอันแปลกประหลาดของปลาชนิดนี้นี่เอง ที่ทำให้บรรดาฝูงปลาต่างรังเกียจไม่ยอมเล่นด้วย รูปร่างของปลาตัวนี้จะมีหนามแหลมๆทั่วตัวไว้ป้องกันภัย เวลาที่มันพองตัวกางหนามแหลมๆออกมา ดูๆแล้วจะคล้ายผลไม้ชนิดหนึ่ง นั่นก็คือทุเรียน พูดอย่างนี้เด็กๆก็พอจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่า เขาคือปลาปักกระเป้านั่นเอง
เดี๋ยวพวกเราหยุดก่อน
มีอะไรเหรอ
พวกเราดูนั่นสิ ผลไม้ทะเลมาอีกแล้ว
หวัดดีทุเรียน มาว่ายเล่นแถวนี้ทำไม โน่นโน่นโน่นที่ของนายอยู่ทางนู้น ไปไปไปว่ายเล่นเงียบๆทางนู้นตัวเดียวเลยไปเลย
นี่ ฉันชื่อปลาปลากระเป้านะ ไม่ใช่ทุเรียน ฉันก็เป็นปลาเหมือนพวกเธอนั่นแหละ
โถเอ้ย ปลาอะไร รูปร่างอย่างกับทุเรียน นี่ถ้าไม่รู้จักกันนะ ฉันคงนึกว่า มีคนทิ้งลูกทุเรียนลอยน้ำมาซะอีก ทุเรียนทะเล ทุเรียนทะเล
เฮ้ยหยุดหยุดหยุด นี่เธอไปว่าเขาได้ยังไง เขาก็ปลาเหมือนกับพวกเราแหละ เออ สวัสดีครับ คุณ
ผมชื่อปลาปลากระเป้าครับ
อ๋อสวัสดีครับ คุณปลากระเป้า
<laughs> สวัสดีครับ คุณปลาเก๋า คุณเป็นปลาที่ดีจริง ๆ นะครับ ที่ไม่หัวเราะเยาะเย้ยผม ขอบคุณมากนะครับ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกครับ ว่าแต่ว่า
มีอะไรเหรอครับ
ผมอยากจะทราบว่า ทุเรียนลูกนี้สุกหรือยังครับ
ปลาปักกระเป้ามักจะถูกฝูงปลาต่างๆล้อเลียนและดูถูกเป็นประจำ จนทำให้มันรู้สึกน้อยใจและไม่ชอบรูปร่างที่เหมือนทุเรียนของมันเอาซะเลย จนบางครั้งมันพยายามเอาหนามของตัวเองไปถูกับก้อนหินและปะการัง เพื่อให้หนามตามลำตัวของมันหลุด แต่ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จสักที ซ้ำยังจะทำให้มันเจ็บตัวฟรีอีกต่างหาก
เบื่อตัวเอง เกลียดตัวเองที่มีรูปร่างแบบนี้ ใครรู้ช่วยบอกทีน้ำตามตัวเนี่ยมีมาทำไม อยากเป็นปล แสนสวยอยากมีรูปร่างดีๆ อยากมีเพื่อนมากมี อยากเล่นไล่จับ ปลาการ์ตูนก็มีสีสวยปลาเก๋าก็ดูเท่แล้วดูรูปร่างของเราสิมองดูแล้ว ฉัน แสนเบื่อตัวเอง
หรือว่า เราจะมีคุณแม่เป็นลูกทุเรียน แล้วมีพ่อเป็นปลา เราถึงได้เกิดมาเป็นลูกครึ่ง เกิดมาเป็นลูกครึ่งทุเรียนครึ่งปลา เป็นทุเรียนทะเล โธ่ ฟังดูแล้วไม่เห็นเท่เอาซะเลย อ้าว นั่นคุณลุงตะภาพน้ำมาพอดี คุณลุงเป็นผู้อาวุโสแถวเนี้ยลองไปถามความจริงดีกว่า คุณลุงตะภาพน้ำครับ
อ้าว ปักกระเป้านั่นเอง มีอะไรหรือ ดูหน้าตาท่าทางไม่ค่อยสบายเอาซะเลยน่ะ
คือผมมีเรื่องสงสัยอยากจะถามลุงซะหน่อยนะครับ ผมสงสัยว่าทำไมผมเกิดมาถึงมีรูปร่างแปลกประหลาดเหมือนลูกทุเรียนอย่างเนี้ย หรือว่าแม่ผมเป็นลูกทุเรียนพ่อเป็นปลา ผมเป็นลูกครึ่งทุเรียนกับปลาหรือเปล่าครับ
เฮ้ยอะไรหนอโดนใจให้เจ้าคิดแบบนั้นน่ะปลาปักกระเป้า พ่อกับแม่เจ้านั่นก็ต้องเป็นปลาปักกระเป้าด้วยนะสิ
แล้วทำไมตามตัวผมจึงมีหนามแหลมๆน่าเกลียดแบบนี้ล่ะครับ
นี่แหละจุดเด่นในตัวเจ้าเลยรู้ไหมหนามแหลมๆเนี่ยมีไว้ป้องกันภัยเวลาเจ้าตกอยู่ในสภาพอันตรายเจ้าหนามแหลมๆเนี่ยแหละก็จะกางเพื่อป้องกันตัวของเจ้าจากการปองร้ายของศัตรูนั่นสิลุงเองยังโดนหนามแหลมๆของพ่อเจ้าตำกลางกระหม่อมเลย ตอนยกพวกตีกันสมัยหนุ่มๆเลยแม่คิดแล้วยังเจ็บกระดองใจเฮ้ยกระดองตะภาพอยู่เลย
แต่ผมไม่อยากมีหนาม ผมเกลียดหนามพวกเนี้ย พวกเพื่อนๆปลาก็บอกว่ามันน่าเกลียดน่ะ
ก็เพราะพวกเขายังไม่เห็นถึงความสำคัญของมันนะสิ เอาเถอะสักวันเจ้าก็จะรักและเห็นถึงความสำคัญของหนามแหลมๆตามตัวเจ้าเองละ
ถึงตะภาพน้ำจะอธิบายถึงสรรพคุณของหนามตามตัวของปักกระเป้า แต่ก็ไม่ได้ทำให้มันเข้าใจเลย มันยังเบื่อตัวเอง เกลียดตัวเอง แหม เข้าใจยากจริงๆ ทุกๆวันเจ้าปักกระเป้าก็ยังคอยไปแอบมองฝูงปลาเล่นไล่จับ ทั้งๆที่มันก็อยากจะเข้าไปเล่นด้วย แต่ก็ไม่กล้า เพราะกลัวว่าจะถูกฝูงปลาหัวเราะเยาะรูปร่างของมันอีก น่าสงสารจริงๆ และในขณะที่ฝูงปลากำลังสนุกสนานกันอยู่ เจ้าฉลามร้ายแห่งท้องทะเล ก็ได้มาหากินในบริเวณนั้นพอดี คิดดูสิว่า เจ้าฝูงปลาจะเป็นยังไง โดนเจี๊ยะแน่
<coughs> เออ ขอผมเล่นไล่จับด้วยคนนะครับ
เอาสิจ๊ะ ว้าว ฉลาม
ใช่
ฉลาม
อ๋อฉลาม
ตัวใครตัวมัน ตัวใครตัวมันล่ะ
<laughs> ตกกระจายเลยเหรอ มาให้ฉลามเล่นไล่จับด้วยคนนะพวกเธอหนีฉันเป็นคนไล่จับกันแล้วกันนะ <laughs> แต่ว่า จับใส่ปากนะ
ฝูงปลาพากันแตกกระเจิงหนีเอาชีวิตรอด แต่ก็ยังมีปลาโชคร้ายอยู่สองตัวที่ถูกฉลามร้ายจับตัวไว้ นั่นก็คือปลาเก๋ากับปลาการ์ตูนนั่นเอง เรื่องราวกำลังเข้มข้น เราไปฟังกันต่อดีกว่า ว่าแล้วต้องโดนเจี๊ยะแน่ๆเลย
<laughs> จับได้แล้วสองตัวเนี่ย แต่ว่าวันนี้ฉันไม่ค่อยหิวเลยนะกินแค่ตัวเดียวก็คงจะอิ่มนะ เอะเอะเอะอะและใครเอ่ยจะเป็นผู้โชคร้ายปลาเก๋าหรือว่าปลาการ์ตูนเอ่ย
อย่าฉันไม่อร่อยหรอก คุณฉลาม นั่นไงปลาเก๋านั่นน่ะรับรองอร่อยมนุษย์ยังชอบจับไปกินเลย
เหรอ
ไม่เคยได้ยินเหรอปลาเก๋าราดพริกน่ะ
อ้าวพูดอย่างนี้ได้ไง ปลาเก๋าไม่อร่อยหรอกครับคุณฉลามปลาการ์ตูนสิสีสวยน่ากินกว่าตั้งเยอะแน่
ปลาเก๋าสิ
ไอ้ปลาการ์ตูนนั่นแหละ
ปลาเก๋าสิ
ปลาการ์ตูนอร่อยอ่ะ
ปลาเก๋าอะ
โอ้
ปลาเก๋า
ยหยุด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 เถียงกันสักที ฉลามเป็นคนกิน ฉลามต้องตัดสินใจเอง ฉันฉลาม ไม่อยากกินปลาการ์ตูน เพราะกินทีไร สีสวยๆตามตัวของมันจะติดฟันฉลามอย่างฉันทุกทีขี้เกียจแปรงฟัน กินปลาเก๋าดีกว่า
ยายเอ้ยอ้าว
ในขณะที่ฉลามร้ายกำลังจะทำการรับประทานปลาเก๋าอยู่นั้นเอง เจ้าปลาปักกระเป้าน้อยผู้เฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ตลอด ก็ทนดูไม่ได้ ก็เลยออกไปเพื่อหวังจะช่วยเจ้าปลาเก๋า ออกไปทำไม เดี๋ยวก็โดนเจี๊ยะหรอก
ช้าก่อน
ปลากระเป้า มาทำไมเนี่ย
จะช้าก่อนท่านฉลาม อย่าเพิ่งกินปลาเก๋าเลย ไหนๆวันนี้ท่านก็ไม่ค่อยหิวแล้ว ก็อดไปหนึ่งวันนะท่านนะ แล้วพรุ่งนี้ข้าจะพาท่านไปที่ที่มีปลาอร่อยอร่อยเยอะๆ ตัวใหญ่ๆ ท่านจะได้กินทีเดียวอิ่มเลย ปลาทูน่าไง สนใจไหม
ไม่อะข้าอดไม่ไหว ข้าฉลามไม่เคยอด คุณพ่อคุณแม่ฉลามสอนว่า ไม่ให้อดอาหาร เดี๋ยวจะผอมเกิน รูปร่างมันไม่สง่างาม
แต่ว่า
ไม่มีแต่ ไม่กินปลาเก๋าก็ได้อะวันนี้ จะกินของแปลกแล้วนะ ฉลาม จะกินเจ้านั่นแหละ เจ้าปลากระเป้า
จาก
เมื่อฉลามเปลี่ยนใจหันมากินปลาปักกระเป้า ก็ถือว่าเป็นโชคร้ายของมัน เพราะเมื่อฉลามอ้าปากจะกินปลาปักกระเป้า รูปร่างของปักกระเป้าก็เปลี่ยนไป ตัวของมันพองขึ้น น้ำแหลมๆตามลำตัวก็กางออก เมื่อฉลามงับ ปากของมันลงไป ก็
ยา ปากคอโอ้ยปากคอ ยับเยิน ยับเยินหมดเลย
เจ้าฉลามหนีไปแล้ว ขอบคุณมากๆเลยปลากระเป้า
ที่ช่วยชีวิตพวกเรา
พวกเราต้องขอโทษเธอด้วยนะ ที่เคยหัวเราะเยาะเธอปลากระเป้า
เราเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าหนามตามตัวของเธอมีประโยชน์อย่างนี้นี่เองปลาเก๋าเพิ่งรู้
คราวนี้เจ้าฉลามร้ายก็คงไม่กล้ามาหากินแถวนี้อีกแน่ๆเลย
มีปลากระเป้าอยู่ นี่ก็ดีเหมือนกันนะ
มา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 เล่นจับกันเถอะปลากระเป้า
ให้ปลากระเป้าเล่นด้วยจริงๆเหรอ
จริงสิ แต่ว่าตอนพวกเราไล่จับเธอ เธอก็อย่าพองตัว เอาหนามแหลมๆออกมากันแล้วกัน มาเลย
เรื่องนี้ก็จบลงแบบมีความสุข เจ้าปักกระเป้าก็ได้เพื่อน และรู้ถึงความสำคัญของหนามรอบๆตัวมัน คราวนี้ถ้าเราลองดำลงไปดูฝูงปลาใต้ทะเล เราก็จะได้เห็นเจ้าปลาปักกระเป้าเล่นไล่จับกับฝูงปลาด้วยเสมอ